ชิลริมบ่อกับกาแฟดำ สวัสดีครับอยู่กับผมกาแฟดำตราดที่ริมบ่อนะครับวันนี้อาจจะไม่ใช่ริมบ่อนะครับเป็นริมบอร์ดนะครับ เรื่องที่จะพูดถึงและก็เอามาฝากวันนี้นะครับเป็นเรื่องของ พี เอช นะครับเรื่องของ พี เอช พวกเราผู้เลี้ยงกุ้งเนี่ยจะวัด พี เอช กันสองครั้งนะครับคือวัด พี เอช เช้า นะ แล้วก็ วัด พี เอช บ่ายถ้าเราวัดแล้วเราไม่ได้ทำอะไรเนี่ย เราก็ไม่รู้จะวัดไปทำไมเพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญก็คือเราก็ต้องรู้ว่า พี เอช เช้าเนี่ยเมื่อเราวัดเสร็จแล้วมันสูงมันต่ำมันเป็นยังไงเราควรจะเอาวางไว้ตรงไหน นะครับสำหรับโดยทั่วไป พี เอช ช่วงเช้านะเราก็จะวางไว้ที่ เจ็ดจุดแปด ถึง แปดจุดศูนย์ แต่ละบ่อเนี่ย
Okay.
จะไม่เหมือนกัน จะไม่เหมือนกัน ทีนี้แล้วจะดูยังไงว่าบ่อนี้ พี เอช เช้าจะอยู่เท่าไหร่ ให้สังเกตจากการลอกคราบถ้ากุ้งลอกคราบมากหมายความว่า พี เอช เช้านั้นเราต่ำเกินไป ถ้า ไม่ลอกคราบ ก็แสดงว่าสูงเกินไปให้เราลด พี เอช ลง ง่ายๆอย่างนี้นะครับเวลาเราวัดตอนบ่าย
Okay.
ตอนบ่ายเราดูอะไร เราก็ดูความต่างของเช้า และบ่าย ให้มันอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดห้า มีตัวเลขสองตัว ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดห้า ความต่างตรงนี้ในบ่อกุ้งขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับแพลงก์ตอน ขึ้นอยู่กับแพลงก์ตอน นะ ถ้า พี เอช เช้าและบ่าย ต่ำกว่า ศูนย์จุดสอง ห่างกันน้อยกว่า ศูนย์จุดสอง เนี่ย ก็หมายความว่าแพลงก์ตอนเนี่ยไม่ค่อยเจริญนะแพลงก์ตอนกำลังจะ
Okay.
drop อย่างในบ่อที่ ปู พี อี แล้วก็มีมุงหลังคา พี เอช เช้ากับบ่ายเนี่ยมักจะเสมอกันหรือเท่ากันหรือว่าเหลื่อมกันนิดๆนั่นก็คือ แพลงก์ตอนไม่เจริญนะ สำหรับบ่อดินกลางแจ้งหรือว่าบ่อที่อยู่กลางแจ้ง ก็จะ ตัว พี เอช เช้าและก็ พี เอช บ่ายเนี่ยที่แตกต่างกันเนี่ยก็จะบ่งบอกถึงสภาพการบูม ของแพลงก์ตอนเราให้จัดให้อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดห้า ต่ำก็คือน้ำจะ drop ถ้าสูง น้ำบูมหรือไม่ก็ dominant เกินไปเพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง drop แพลงก์ตอนลง การ drop แพลงก์ตอน ก็มีหลายวิธีถ้าเราพูดว่าเรา drop แพลงก์ตอน ทุกคนก็จะคิดว่าเราจะต้อง drop ให้หมดทั้งบ่อ อันนั้นไม่ใช่เอาแค่ว่าให้ลดปริมาณลงในระดับที่ พี เอช เช้าและบ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดห้า เข้าใจตรงกันนะครับสำหรับ ชิลริมบ่อในเรื่องของ พี เอช กับกาแฟดำตราด ก็ นำมาฝากเพียงเท่านี้ ครั้งหน้าจะมี เรื่องราวอะไรเรียนเชิญ ติดตามรับชมต่อไปครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ